สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยว คลิปนี้ ผมจะพามาดูสูตรเก่า นะครับ สมาชิกบางท่านอาจจะงงอ่ะสูตรเก่ามาจากไหนอีกอ่ะงวดที่ผ่านมาไม่เห็นเลยอันนี้เป็นสูตรเก่าผมลงให้ในเพจของผม เป็นสูตรเก่าในเพจแต่ไม่แต่เป็นสูตรใหม่ในช่องแอดทอนนักคำนวณนี้ผมนำมาลงให้แม่นสุดเลขเด่นสี่ตัวเนี้ย มาครบสองตัวล่าง นะครับ ผมลงให้ในนะครับ เพจผมงวดที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวผมจะเอา นะครับ รูปเก่ามาให้สมาชิกประกอบไปด้วยนะครับถ้าสมาชิกติดตามผมทั้งในกลุ่มไลน์ทั้งในเพจเห็นแน่นอนสูตรนี้นะครับแต่ผมลงไปให้แล้วผมยังไม่ได้แจกสูตร นะครับเพราะหน้าเพจผมจะ ไม่แจกสูตร ผมลงให้หน้าเพจงวดที่ผ่านมาสมาชิกขอมาเยอะมากๆเลยรวมรวมทั้งในกลุ่มไลน์ก็ขอมา ผมถือโอกาสมาแปลเขียนมือให้สมาชิกแล้วก็แปล พร้อมแจกสูตรลงใน ช่องแอดทอนนักคำนวณเป็นช่อง YouTube ก็แล้วกันนะครับสูตรนี้มาจากมาจากไหนอ่านี่ฮะ อ่าดูดีๆนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็คือผมลงให้ในเพจผมงวดที่ผ่านมาตามนี้เลยนะครับสมาชิกขอมาเยอะถ้าสมาชิกเห็นเห็นรูปนี้ นะครับ ถ้าติดตามในเพจผมโอ้จะร้องอ๋อเลยนะครับ สมาชิกบางท่านบอกเอ้าแอดในช่อง YouTube ลงไหมไม่ได้ลงนะครับงวดที่ผ่านมาที่ถามผมนะครับ ผมเพิ่งจะมาแปลลงแล้วก็ลงให้พร้อมแจกสูตรเอาสูตรนี้มาแจกให้งวดที่ผ่านมาได้แปดเก้าสองสามเนี่ยแปดเก้าสองสาม นะครับก็ออกสองสามล่างสามสองนี่ฮะก็เข้ามาทั้งหมดสิบสามงวดนะครับสำหรับสูตรนี้ นะครับสิบสามงวดนะครับงวดนี้จะได้เลขตัวไหนใครกำลัง หาสูตรอยู่ว่าสูตรนี้มันไปยังไงไม่เห็น ตามในเพจก็ไม่เห็นอ่ะมาดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ เดินล่างเดินดีนะครับแถมไปอีกสอง อ่าอ่า คลิปไอสูตรที่สองในคลิปนี้อันนี้สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับสูตร สองสูตรนี้ นะครับผ่านการทำไว้ดูแล้วทั้งสองสูตรแต่นำมาลงให้ในช่องแอดทอนนี้เป็นงวดแรกนะครับฟังดีๆนะครับ ลงให้แล้ว ผ่านการทำไว้ดูแล้วทั้งสองสูตรนะแต่นำมาลงให้สมาชิก เป็นงวดแรกนะครับพร้อมแจกสูตรนะครับอ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกัน ช่องแอดทอนนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อสมาชิกเด้อมาฝากคำเตือนทางช่องกันก่อนคำเตือนฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อสมาชิกเด้ออ่ะเดี๋ยวมาดูสูตร <coughs> เด่นล่างแบบสองตัวมาหนึ่งตัวกันก่อน ครับ งวดแรกฮะสูตรนะครับ ได้สี่กับห้าพอดอก ห้าหนึ่งนะครับห้า ก็มาที่ สิบล่าง ครับ ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สองฮะสูตรได้สองกับสามพอดอกสองสามเลย ก็มาทั้งสองตำแหน่งนะครับทั้งสองทั้งสาม ที่สิบหน่วยล่าง งวดต่อมาครับงวดที่สามสูตรได้หนึ่งกับสองพอดอกห้าหนึ่ง หนึ่ง มาที่หลักหน่วยล่าง นะครับถูกเป็นงวดที่ สาม งวดที่สี่ฮะ <coughs> สูตรได้เลขศูนย์กับเลขหนึ่งพอดอกห้าศูนย์ ศูนย์ ครับมาที่หลักหน่วยล่างนะครับถูกเป็นงวดที่ สี่ งวดที่ห้าสูตรได้ห้ากับหกพนออกห้าสี่ ห้าเอ้ย ปิดปากกาครับ ห้า มาที่หลักสิบล่าง ถูกเป็นงวดที่หก เอ้ยถูกเป็นงวดที่ห้างวดที่หกก็คืองวดที่ผ่านมานะครับสูตร ได้สองกับสามพอดอกสามสอง ครับ อ่ะมันเหมือนงวดนี้เลยครับอันนี้อ่ะก็ อ่ะมาทั้งสามทั้งสองเลยนะครับมาสองตำแหน่ง ถูกครับ อ่ะทีนี้ไปดูวิธีคิดวิธีทำกันนะสูตรใหม่นะครับนี่ครับวิธีทำง่ายๆเลยนะครับ นำหลักแสนบวกกันสองครั้งมาบวกหลักหมื่นอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกห้าคงที่เอาบวกกันดูเจ็ดเจ็ดลงท้ายเลขสี่ สี่บวกห้าลงท้ายเลขเก้าเก้าบวกห้าคงที่เก้าบวกห้าคงที่ลงท้ายเลขสี่ฮะสี่บวกเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มได้เลขห้าอ่ะ สี่กับห้าทั้งงวดนี้สี่กับห้าจะมาที่ล่างหรือเปล่าพิจารณาเอานะครับ งวดนี้ได้สี่กับห้า ล่าง ครับ งวดประจำวันที่ เอ้ยงวดประจำวันที่หนึ่ง นะครับทับ สี่ทับหกแปดนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง ทับสี่ทับหกแปดนะครับสี่กับห้าจะมาที่ล่างไหมพิจารณาเอาทีนี้นี่แหละฮะสูตรไฮไลท์ในคลิปนี้ก็คือสูตรนี้ นะครับอ่า พิจารณาเอา นะครับ <coughs> งวดแรกฮะ สูตรเลขเด่นสี่ตัวมาครบล่างได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้าพอออกห้า หนึ่งกลับมาที่เลขหนึ่งกับเลขห้า ครับ ถูก เป็นงวดที่หนึ่ง สิบสามงวดนะครับ สิบสามงวด สิบสามงวดรวด <coughs> งวดที่สองสูตรได้สองสามหกเจ็ดนะครับพอออกสองสาม ก็ มาทั้งสอง ทั้งสาม ที่สิบหน่วยล่าง ถูกงวดที่สองงวดที่สามสูตรได้ศูนย์หนึ่งสี่ห้าพอออกห้าหนึ่ง ห้า กับหนึ่งครับ ถูกงวดที่สาม งวดที่สี่สูตรได้ศูนย์หนึ่งสี่ห้าพอออกห้าศูนย์ก็ห้า กับศูนย์ ก็มาครบล่าง ถูก งวดต่อมาสูตรได้สี่ห้าแปดเก้าออกห้าสี่ ก็มาที่ สี่ กับห้า ครับ สี่กับห้า ครบล่าง ถูกเป็นงวดที่ เอางวดที่ผ่านมานะครับสูตรได้ แปดได้เก้าได้สองได้สามนะครับ ก็เหมือนที่ผมได้บอกไว้นะครับก็คือสูตรนี้นะครับสมาชิกนะก็คือสูตรนี้ นะครับงวดที่ผ่านมาได้แปด เก้า สอง สามนี่ นะครับก็มาที่ ครับสอง กับสาม ที่นี่ฮะทั้งสองทั้งสาม ครับ ล่าง ถูกครับเป็นงวดที่อันนี้ผมย้อนให้ดูแค่หกงวดนะจริงๆแล้วสูตรเดินสิบสามงวดรวดเลยเข้านะครับ งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนอ่ะไปดูกันฮะนี่ฮะวิธีทำ วิธีทำอาจจะยาวหน่อยนะครับแคปสูตรไว้ให้ตามนี้เลย นะครับเดี๋ยวผมบวกกันนะครับบวกกันเลยนะครับวิธีทำตามนี้เจ็ด เจ็ดลงท้ายเลขสี่ สี่ สี่ หกก็ลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์ หกก็ได้หก หก สามลงท้ายเลขเก้า เก้า สามลงท้ายเลขสอง สอง สามลงท้ายเลขห้า ห้า สามลงท้ายเลขแปด แปด ห้าลงท้ายเลขสาม สามบวกห้าลงท้ายเลขแปด แปด เก้าลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ดเก้าลงท้ายเลขหกหกเก้าลงท้ายเลขห้าห้าสองลงท้ายเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดลงท้ายเลขสี่ นะครับสี่สี่ก็เป็นแปด แปดบวกเจ็ดนะครับ แปดบวกเจ็ดนะครับลงท้ายด้วยเลขห้าตำแหน่งแรกห้าบวกเพิ่มไปหนึ่ง ก็ได้หกครับ หกบวกเพิ่มไปสาม หก หก หกบวกเพิ่มไปสามหกเจ็ดแปดเก้า ไม่ไม่น่าจะใช่ละเดี๋ยวนะฮะ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง อ่าใช่ ก็ได้เก้าเก้าบวกเพิ่มไปหนึ่งได้เลขศูนย์อ่าตามนี้เลยงวดนี้ได้ห้าหกเก้าศูนย์นะครับ ใครชอบจัดไปฮะใครไม่ชอบมองผ่านนะครับห้าหกเก้าศูนย์ นะครับจะมาที่นะสองครบสองตัวล่างหรือเปล่านะครับก็พิจารณาเอาห้าหกเก้าศูนย์นะครับ ห้า หก เก้าศูนย์ อ่า ชอบจัดเด้อสมาชิกเด้อส่วนตัวผมชอบเอาตามสูตรไหน มันจะหลุดอีกหรือเปล่าตามสูตรไหนสูตรไหนเข้าเอามาลงแล้วก็ จะหลุดอีกหรือเปล่างวดประจำวันที่หนึ่งทับสี่ทับหกแปด ถ้ามันมาชนกับสูตรนี้สูตรนี้ถ้าเดินดีสี่กับห้าก็ชนกันที่เลขห้า นะครับ จับห้าไว้ฮะ ห้าหกห้าเก้าห้าศูนย์หรือเปล่านะพิจารณาเอานะครับแต่ผมชอบสูตรนี้มาครบล่าง นะครับ เซียสี่ตัวนี้รอลุ้นกันนะครับขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงๆปังๆขอบคุณที่ติดตาม นะครับขอบคุณครับ